ผู้ที่ครอบครองพลังของทุกชาติ ตอนที่ แปด เครดิตผู้แปล หวนคืนมาล้างแค้น webtoon เป็นเวลานานนับปีที่ผมได้ใช้ชีวิตร่วมกับแม่ มันเป็นช่วงเวลาที่รวดเร็วยิ่ง เมื่อเทียบกับประสบการณ์นับล้านปี ช่วงเวลาอันแสนสั้นที่เป็นดั่งความหมายของชีวิต เป็นความรู้สึกรักอันนิรันดร์ที่ผมไม่เคยจะรู้สึกมาก่อน เป็นดั่งความรู้สึกดีที่ไร้ซึ่งจุดจบ แต่ถึงกระนั้น แม่ก็ไม่อยู่อีกต่อไปแล้ว เธอตายเพื่อที่จะปกป้องผม แม้ผมจะเคยตายมาแล้วนับล้านครั้ง ก็ไม่เคยรู้สึกเจ็บปวดแบบนี้มาก่อน มีชีวิตต่อไปนะ จาอิน ได้ครับ แม่ ฮ่าฮ่าโป๊ะเชะหืมเด็กงั้นเหรอ นี่เจ้าหนู มาที่นี่ได้ยังไงล่ะเนี่ย เขตล่าแถวนี้มันอันตรายนะ อ่า เพิ่งเคยเห็นไก่ฟ้างั้นเหรอ ใหญ่ใช่ไหมล่ะ ฉันเองก็เพิ่งจะได้ตัวใหญ่ๆแบบเนี้ยครั้งแรกเหมือนกัน ภูมิใจเหรอ หา อืม แล้วครอบครัวเธอไปไหนล่ะ ตายแล้ว นี่มันหน้าหนาวแล้วนะ ไม่หนาวหรือไง ทำไมใส่เสื้อบางๆแบบนั้นมาล่ะ ไปที่บ้านฉันก่อนสิ อ้าว แม่ ผมกลับมาแล้วครับ ทำไมออกมารอข้างนอกอย่างนี้ล่ะ มันหนาวนะ ผมบอกให้แม่รออยู่ในบ้านไม่ใช่หรือไง เจ้าหนู ไปอาบน้ำก่อนทานข้าวสิ กินนายนี่สุดยอดเลย เอาเอาวันนี้เรามีไก่ฟ้าเนื้อนุ่มๆด้วยละ รีบกินเข้าสิ ไม่หิวหรือไง อ่า เสียงดังงั้นสินะ ภูเขาทั้งนั้นมีการก่อสร้างน่ะ เขาเรียกมันว่าอะไรนะ รีสอร์ทละมั้ง ยังไงก็เถอะ ทำไมไปเดินอยู่แถวนั้นล่ะ ก็แค่เดินมา อืม ยังไงก็เถอะ ที่นี่มันไม่มีอะไรนักหรอก ไม่ใช่ที่ที่เด็กจะเติบโตได้หรอกนะ พรุ่งนี้เธอค่อยกลับไปที่หมู่บ้านก็แล้วกัน เดี๋ยวฉันจะให้รองผู้ว่าเมืองจัดการให้ ยังไงเธอก็ต้องไปเรียน แล้วถ้าไปเรียนแล้วแล้วก็ อย่าลืมวิธีพูดกับผู้ใหญ่ให้มันสุภาพด้วยล่ะไอ้หนู เข้าใจนะ ฝากกดติดตามช่อง HIGHTVOLT หกสิบหก เพื่อที่จะไม่พลาดตอนต่อไปด้วยนะครับ